สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงสงครามเนี่ย ภาพในหัวมันก็จะเป็นแบบทหาร อาวุธ การรบที่ดุเดือดใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่ามันเคยมีสงครามครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นกองทัพของรัฐบาลเลยนะครับ มีอาวุธครบมือ แต่อีกฝ่ายคือนกครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ นกจริง ๆ นี่คือเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นของสงครามที่กองทัพออสเตรเลีย ประกาศสงครามกับนกอีมู เอาละครับ เรามาลงลึกในรายละเอียดกันดีกว่า แค่ภาพนี้ก็น่าจะบอกอะไรได้เยอะแล้วนะครับ คือมันเป็นภาพที่แบบ contrast กันสุดๆเลย ด้านหนึ่งคือสุดยอดเทคโนโลยีการทำลายล้างของมนุษย์ แต่อีกด้านน่ะคือพลังของธรรมชาติล้วนๆในร่างของฝูงนกอีมู เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับที่ออสเตรเลีย แล้วจะบอกให้ว่าผลลัพธ์ของมันน่ะ โอ้โห พลิกล็อกแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลยล่ะครับ ทีนี้คำถามก็คือ มันไปกันอีท่าไหนล่ะครับ เรื่องราวมันเป็นมายังไง ถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลต้องส่งทหารไปรบกับนกเนี่ย เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกันครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับมีจิ๊กซอว์3ชิ้นที่กำลังจะมาต่อกันพอดีเป๊ะเลยครับ ชิ้นแรกเลยนะคือ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ The Great Depression ที่ตอนนั้นคือทำเอาคนลำบากกันไปทั่วโลก ชิ้นที่ 2 คือนโยบายของรัฐบาลออสเตรเลียครับ ที่เขาให้ที่ดินกับทหารผ่านศึก เพื่อไปเริ่มชีวิตใหม่ทำไร่ทำนา แล้วชิ้นสุดท้ายก็คือ วิถีชีวิตตามธรรมชาติของนกอีมูนั่นเอง ซึ่งพอ 3 อย่างนี้มันมาเจอกันปุ๊บ ก็นั่นแหละครับ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งประวัติศาสตร์เลย เพราะฉะนั้นนะครับคู่ขัดแย้งในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนดีคนเลวเลยนะ คือฝ่ายหนึ่งก็เป็นเหล่าทหารผ่านศึกที่แบบอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างชีวิตใหม่บนที่ดินที่รัฐบาลให้มาด้วยความหวัง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือนกอีมู ที่มันก็แค่ทำตามสัญชาตญาณของมันนะครับอพยพหาอาหารไปตามเรื่องตามราวที่ทำกันมาเป็นพันๆปี แต่โชคไม่ดีเลยที่เส้นทางของทั้งสองฝ่ายมันดันมาตัดกันพอดีเป๊ะ แล้วประเด็นที่ทำให้เรื่องมันใหญ่โตขึ้นมาก็คือจำนวนนี่แหละครับ เราไม่ได้พูดถึงนกหลักร้อยนะ แต่นี่คือ 20,000 ตัว ลองนึกภาพตามนะครับ กองทัพนกอีมูประมาณ 20,000 ตัวกำลังเดินทัพมาทางไร่ข้าวสาลีของเกษตรกร ซึ่งสำหรับพวกมันแล้วเนี่ย ไร่ข้าวสาลีเขียวๆนี้มันก็คือบุฟเฟ่สุดอลังการดีๆ นี่เอง แล้วต้องบอกก่อนว่านกอีมูเนี่ยมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ไก่กานะครับ คือมันตัวใหญ่มาก สูงเกือบ 2 เมตร วิ่งก็เร็ว แถมหนังยังเหนียวแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ความเสียหายที่หนักที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องที่มันมากินพืชผลนะครับ ปัญหาหลักเลยคือการพังรั้วครับ พอรั้วพังปุ๊บ คราวนี้ก็เหมือนเปิดประตูบ้านเลยครับ สัตว์อื่นๆ อย่างกระต่ายเนี่ยก็แห่กันเข้ามาซ้ำเติมความเสียหายไปอีก เรียกได้ว่าทำเอาเกษตรกรตอนนั้นแทบจะหมดตัวกันเลยทีเดียว พอสถานการณ์มันเลวร้ายไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ความสิ้นหวังของเกษตรกรก็เลยนำไปสู่การตัดสินใจที่แบบว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ นั่นก็คือการยกระดับปัญหาศัตรูพืช ให้กลายเป็นปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบ โอเค ทีนี้เรามาดูฝั่งทีมมนุษย์กันบ้างครับ กองกำลังที่ส่งไปเนี่ย ถ้าดูจำนวนคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ น้อยจัง มีทหารแค่2นายกับผู้การอีกหนึ่งคน คือพลตรีเมเรดิธ แต่อาวุธที่เอาไปนี่สิครับ ปืนกลลูอิส2กระบอก พร้อมกระสุนอีกเป็นหมื่นนัด หมื่นนัดนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นยังมีตากล้องข่าวจาก Fox Movie Tone ตามไปถ่ายทำด้วย คือแบบมั่นใจสุดๆว่างานนี้หมูแน่ๆ กะว่าจะเก็บภาพชัยชนะสวยๆ ไปทำข่าวประชาสัมพันธ์เต็มที่เลยล่ะครับ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ คือถึงแม้รัฐบาลจะอนุมัติให้ใช้กองทัพนะ แต่มีเงื่อนไขข้อเดียวเลย คือเกษตรกรต้องจ่ายค่ากระสุนเองทั้งหมด ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลเองก็คงจะแบบลังเลอยู่เหมือนกัน เหมือนการผลักภาระไปให้คนที่ร้องขอโดยตรงอะค่ะ อารมณ์ประมาณว่าอยากให้ช่วยใช่ไหม ได้แต่จ่ายเองนะ แล้ววันดีเดย์ก็มาถึงครับ วันที่ 2 พฤศจิกายน 1932 ปฏิบัติการก็เริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งที่ทหารของเราไปเจอในสนามรบของจริงเนี่ย ขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พวกเขาไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยแม้แต่น้อย การปะทะกันครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่ Campion ครับ ทหารไปเจอฝูงอีมูอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณ 50 ตัวได้ พวกเขาก็จัดการซุ่มโจมตีเลย รอจังหวะ รอจนมันเข้ามาในระยะยิง แล้วพอได้จังหวะเท่านั้นแหละ ปืนกลลูอิสก็ลั่นเลยครับ เสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหว วินาทีนั้นทุกคนคงคิดเหมือนกันว่า เดี๋ยวได้เห็นนกล้มกันเป็นใบไม้ร่วงแน่ ๆ แต่ผลลัพธ์มันกลับตาลปัตรเลยครับ คือแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย พอเสียงปืนดังปั้งเดียวเท่านั้นแหละ สัญชาตญาณของอีมูมันทำงานทันทีครับ พวกมันไม่ได้วิ่งหนีไปทางเดียวกันเป็นฝูงให้ยิงง่ายๆนะ แต่กลับแตกฮือ แบบว่าวิ่งกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางในเสี้ยววินาทีเลย แล้วไอ้ปืนกลที่มันมีไว้สำหรับยิงเป้าหมายเป็นกลุ่มๆเนี่ย ก็กลายเป็นของไร้ประโยชน์ไปเลยครับในทันที ขนาดพลตรีเมเรดิธเองนะคะผู้บัญชาการภารกิจเนี่ยถึงกับต้องจดบันทึกยุทธวิธีของพวกนกอีมูไว้เลยนะ คือเขาพบว่าพวกมันไม่ได้วิ่งหนีมั่วซั่วนะครับ แต่มันมีรูปแบบการป้องกันตัวที่ฉลาดมาก เหมือนทหารที่ฝึกมาอย่างดีเลย ทั้งการรบแบบกองโจรที่แตกกลุ่มย่อย หนังที่หนาจนเหมือนเป็นเกราะกันกระสุนได้ในระยะไกล แล้วที่พีคที่สุดคือเหมือนแต่ละกลุ่มจะมีนกยามครับคอยดูต้นทางแล้วก็ส่งเสียงเตือนภัยตัวอื่นในฝูง โอ้โห นี่มันแทบจะเป็นกองทัพที่มีชีวิตจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย พอต้องมาเจอกับศัตรูที่มันฉลาดเกินเบอร์ไปมากแบบนี้ ปฏิบัติการทางทหารที่ตอนแรกคิดว่าจะง่ายๆ สบายๆ ก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าอับอายอย่างรวดเร็วเลยครับ แล้วมันก็เริ่มส่งผลกระทบไปถึงเรื่องการเมืองแล้วด้วย และถ้าดูตัวเลขนะครับ ยิ่งชัดเจนเลยว่ามันล้มเหลวขนาดไหน คือผ่านไป1สัปดาห์เต็มๆเนี่ย ทหารใช้กระสุนไป 2,500 นัด แต่เชื่อไหมครับว่ากำจัดนกอีมูไปได้แค่ประมาณ 50 ตัวเท่านั้น โอ้โห คือเป็นอัตราส่วนที่แบบแย่มากๆเลย แล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า แผนรบของมนุษย์เนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลกับศัตรูแบบนี้เลยจริง ๆ และมันก็ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ข่าวความล้มเหลวนี้ก็ไปเข้าหูนักข่าวจนได้ เท่านั้นล่ะครับ หนังสือพิมพ์ก็เริ่มพาดหัวข่าวล้อเลียนกันสนุกเลย ตั้งชื่อให้สโก้หรูเลยว่า มหาสงครามนกอีมู หรือ The Great Emu War เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องตลกที่ถูกพูดถึงกันไปทั่ว เป็นประเด็นร้อนในสภา สร้างความอับอายให้รัฐบาลแบบสุดๆ เลยครับ จนสุดท้ายเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมก็ทนแรงกดดันไม่ไหว สั่งถอนทัพกลับทันที แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งที่กลายเป็นตำนานไปเลยนะครับ มาจากพลตรีเมเรดิธเองนี่แหละ ที่มันสะท้อนความรู้สึกของเขาได้ดีมากๆ เขาพูดประมาณว่า ถ้าเรามีกองทหารที่มันทนทานต่อกระสุนปืนกลได้เหมือนกับพวกนกอีมูพวกนี้แล้วก็ กองทัพของเราคงจะสู้กับใครก็ได้ในโลกนี้แล้ว คือมันเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้แบบอ้อมๆเลยนะครับ แล้วก็แฝงไปด้วยความทึ่งในความอึดของศัตรูของเขาด้วย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ คือพอทหารถอนทัพกลับไปปุ๊บ ฝูงนกอีมูก็กลับมาเลยครับ กลับมาบุกทำลายไร่เหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พวกเกษตรกรที่สิ้นหวังก็เลยต้องกลับไปกดดันรัฐบาลอีกรอบ แล้วก็ด้วยแรงกดดันที่มันหนักมากๆนี่แหละครับ ในที่สุดรัฐมนตรีกลาโหมก็ต้องยอม ส่งทหารกลับไปรบอีกครั้งเป็นยกที่สองแบบเลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งการกลับไปรบครั้งที่สองเนี่ย เอาจริง ๆ ถ้าดูแค่ตัวเลข มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องราวทั้งหมดมันก็ได้สอนบทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับทุกคนว่าไอ้การใช้กำลังทหารเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับปัญหาแบบนี้เลยก็ได้ และพอเราเอาข้อมูลมาเทียบกันดูจะๆนะครับ โอ้โห ชัดเลย คือปฏิบัติการทางทหารเนี่ย ใช้กระสุนไปเกือบหมื่นนัด แต่ฆ่านกไปได้ไม่ถึงพันตัว เฉลี่ยแล้วคือต้องใช้กระสุน 10 นัดเพื่อจะฆ่านกได้แค่ตัวเดียว แต่พอเปลี่ยนวิธีมาใช้ระบบค่าหัว ให้ชาวบ้านจัดการกันเอง ผลลัพธ์กลับดีกว่าเป็น 10 10 เท่าเลยครับ เพราะสามารถกำจัดนกไปได้กว่า 57,000 ตัว ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเอง สุดท้ายแล้วนะครับ ทางออกของปัญหาที่มันยั่งยืนที่สุดเนี่ย มันกลับไม่ใช่การใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดเลย แต่มันคือการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อป้องกันต่างหากครับ การสร้างรั้วที่มันแข็งแรงมากๆ เพื่อแยกพื้นที่ทำกินของคนออกจากเส้นทางอพยพตามธรรมชาติของนก นั่นแหละครับ กลายเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ชี้ให้เห็นเลยว่า ความพยายามของมนุษย์ที่คิดจะใช้เทคโนโลยีหรือว่ากำลังทหารไปควบคุม หรือไปเอาชนะธรรมชาติเนี่ย มันเปล่าประโยชน์แค่ไหน เพราะสุดท้ายแล้ว ธรรมชาติก็มักจะมีวิธีของมันเองเสมอ ที่จะบอกเราว่า เฮ้ย คุณคิดผิดแล้วนะ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเลยทิ้งอะไรไว้ให้เราคิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตลกๆในประวัติศาสตร์นะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความอึดของธรรมชาติ และเรื่องที่มันน่าสนใจที่สุดเลยก็คือ นกอีมูเนี่ยที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นศัตรูของชาติ กลับได้รับเกียรติให้ไปอยู่บนตราแผ่นดินของออสเตรเลียเลยนะครับ ยืนอยู่เคียงข้างจิงโจ้เลย ในฐานะสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ยสัตว์สองชนิดนี้มันเดินถอยหลังไม่เป็นครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสงครามนกอีมูครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า สุดท้ายแล้วเวลาที่มนุษย์ประกาศสงครามกับธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ใครกันแน่ คือผู้ชนะที่แท้จริง